สบายดีพี่น้อง จักเสียงอีหยังทึ่นๆอยู่ เอาลูกเบิดมื้อเลยมื้อนี้พี่น้องบ่ได้มีคลิปอัพเลย ถ้าสิถ่ายไปก็มันก็ คือว่าแหละพี่น้อง เอาลูกซื่อๆเนาะก็เลยว่า บ่ได้ถ่ายพี่น้อง นี่ก็ยังเอาลูกนอนอยู่ เสียงวุ่นๆบึนๆอยู่ พ่อใหญ่ผายกับเมียเพิ่นพี่น้อง มาแว่อยากลงไป ถามข่าวถามคราวก็ บ่ได้ไปถามซ้ำนี่ ได้ยินว่ามาแต่ ส่งเครื่องให้หลาน นางน้ำหวานเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เซโนพี่น้อง นอนกับป้าบ่ได้ได้ลูกก็สิลงไปถ่ายคลิปกะ โอ้เขาปั่นข้าวอยู่พุ่น โอ้พี่น้อง เออหัวเงือกขึ้นมาแล้วเด้ รับแหละ รับแหละพี่น้อง สองตายายมาแต่ไสน้อ ป้าโทรประกันขี่รถมาไกลๆหนึ่ง
มาแต่ซิโน
มาแต่
แล้วก็กินกาแฟนี่กันบอกเขาโก้
เซโนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่ซิโนไปส่งเขาให้ร้าน
ฮับคือไปอยู่น้องอะเนี่ยฮับ
มาจะส่ง
ส่งเขาให้ร้านพุ่นแหล้ว
หลาน ไปส่งอันเอาเข่าวกับอันมุ้ง กับเสือไปให้หลาน
กินอยู่น้ำขาวบ่แม่ใหญ่
กินน้ำเจ้าของอยู่แล้ว
บอนอยู่ด้วยจ้ะ
บอนอยู่กับมานอนน้ำน่ะสาว อยู่กลางโกซีนั่นบ่ได้ไกลได้ หมู่ทำงานมัน
เอ อ
ใกล้ๆ
ยันว่ากินอยู่นำบ่อนเฮ็ดงานโลดบ่แม่น
บ่บ่เที่ยวเอา
เที่ยวเอา
จักโมงบ่มันเลิกนี่ก็ยามมื้อเช้าให้เขางานแปดโมงยามมื้อเช้านะ
สี่โมง สี่
เที่ยว
สี่โมงเลิกแปดโมง
โมงเลย
เที่ยวนำน้าสาวมันมานอนอยู่เรือนน้าสาว
อืม
เงินเดือนก็จักเท่าใดแหละ
พังมึงนะ
เขาว่า บ่ ได้หลายปานใดเงินเฮ็ดงาน
ว่าสองล้าน
เออก็ดีใจนำเขาอืมมันหาก็เฮ็ดได้สามมื้อนี่นะ
อืมทางเบิ่งสิรอดบ่รอด
มันว่าอัน ว่านั่นนี่นะก็เหงามันว่าเออก็แม่นอยู่แม่ก็เข้าใจอยู่เหงาธรรมดาหั้นแหล้ว เฮ็ดงานเอาสายพานนั่นน่ะเด้สายพานรถไถเห็นบ่พ่อใหญ่
อืม
ใส่ถุงแล้วก็แม็กไว้
ตรง
ก็ยากยากนิดนึงสายพานมันยาวเนาะ คันว่าใส่น็อตนั่นน่ะน็อตพวกอันรถกับรถไถน่ะง่ายอยู่เด้ใส่กล่องนี่กล่องน้อยๆเองเด้
อืม
ง่ายตัวน่ะ
เฮ็ดนำร้านเวียดบ่ อ๋อเฮ็ดนำเวียด
เยอะ
มันเวียด
คือไปอยู่น้องหั่นได้ไหมไหม
เขาก็ คือว่าดีอยู่ดอกได้ยินร้านน่ะเว้าของแปะกันเลยได้นะ
อืม
ร้านของร้านเช้าก็อยู่นี่ของนางสันของนางวานก็แปะกันในข้างนี่ข้างแบบนี้
อื
เท่าแก่นะคนละข้างเดียวเห็นกันอยากมากินข้าวกินน้ำก็มา
ม
เมื่อวานมันก็ว่าเอ้ยเฮ็ดงานบ่แล้วเฮาถึงเวลาเฮาจะนอนมันว่ะ
อืม <laughs>
เอาสาดลงปูนอนรับก็ออกกอกเท่าแก่เขาก็เชื่อถึงเวลามันตื่นมันตื่น <laughs> โอ้ยหาใช้ได้แล้วเด้บาดนี้ว่ะ
อืม
เขาก็บ่ได้หายบ่ได้ว่า
ไผไปส่งพ่อใหญ่บ่
พ่อใหญ่ไปส่งมื้อวันเสาร์น่ะ
เออ
ขับรถออกจากพี่แต่เช้าบ่ฮอดแปดโมงมื้อเช้าบ่ฮอดแปดโมง
ป้าฮอดผู้แปดโมงก็ถือว่าเติบหนึ่งอยู่
ว้ายเพิ่นก็จะขับให้เปีย แม่ใหญ่แม่ว่าอย่าขับไว้หลายคุ้ม
อืม
เจ้าก็โตนคุ้มโตนหยังวะ มันก็หนาวแหน่เมืองมื้อเช้าเนาะ
หนาวแหละหักไข้แน่มื้อนี่คือว่า
มันก็มาเป็นวังบ่ายนี่แหล้ว
โอ้มาแต่เช้าพุ่นติมันหนาว
หนาวเลยบัดมาพากันถอดขาบว่าคนละโตเลยเด้นี่พ่อใหญ่ก็อยู่นั่นน่ะ พ่อใหญ่ก็เอา
<laughs> พากันนุ่งเสื้อคนละสามชั้น
แขนยาวน่ะสองแขนสั้นทั้งในอีกสองสี่
น้ำหนาว
<laughs> พ่อใหญ่สาม
แล้วไปแต่เช้าผู้บ่แม่เจ้าเห็นบ่
ตั้งแต่ตอนนั้นแม่เจ้าอันหิวกระแป้งไปเอาแมงคามแม่กายปะนี่
แต่เช้า
อืม
เศร้าพุ่นแหละ
ก็แม่จะเก่าเฮาบ่ทันได้ลูกซ้ำยังว่ามื้อเช้ายังว่าสิไปตลาดแล้วเลย
หานห้าโมงครึ่งบ่หรือหกโมงบ่พ่อใหญ่
คิดไปคิดมายาก
เนาะ
เนี่ยพอยังบิณฑบาตอยู่เนาะ
ร้านก็
หกโมง หอบตัวนี้ห้าโมงครึ่ง
ยากร้านกับปานนี้เลยก็เลยบ่ได้ไปว่าสิไปตลาดมาเที่ยง
เออ
ทั้งอยากลานทั้งเงินนะ
วันนี้บ่ได้ไปง่ายดอกวันนี้ว่ะถึงพู้นแหละ
ยากร้านทำบ่มี
ไปแม่หาไปขึ้นเบิ่งน้องหั่นนี่น่ะตกอู่ไปจัก
เออนอนบ่
นอนป้าท้ายอู่ก็บ่ได้
แล้ว
ไปแม่เบิ่งน้อง
เฮิงพุ่นแล้วบัดนี้
เออ
เฮิงสิไป
ไป
เฮิงๆไปจอบเอาเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
ไปดูลายก็หมดเงิน
พูดแล้วเรา สิ้นเดือนไปอีกแม่ก็ดิ
อืม เออมีเวียกมีงานเฮ็ดก็ดีใครก็อยู่บ้านเฮาล่ะล่ะ
อยู่บ้านข้างล่างสิไปเฮ็ดอิหยัง
อือ
บ่มีเวียกมีงานเฮ็ด ฮะ อ้าว
มันคิดแต่ว่า
ตัว
อยู่เซโน
เออเซโน่ บ่แม่นไก่ข้ามาอย่างหัวตั้งหน้า
เมื่อย
ฮอดบ้านอิหยัง
พากันขี่มอเตอร์ไซค์พี่น้อง
บ้านน้ำคลองบ่บ้านหยังเขาเอิ้น
อุ้มน้ำคลองนี่
ดูน้ำคลอง
อุ้มน้ำคลอง
อืมใกล้ๆเฮานี่
หัวก็บ่ได้ไกลดอกเห็นเลี้ยวเห็นหลานมันอยู่หาหานแปลงรถเออใครแน่ล่ะ
อืมก็ยังก็ยังมีความโชคดีอยู่เนาะ
โชคดีอยู่เออจอดแม่พะยังบ่จอดแล้วเราพุ่นห่านทั้งหน้าเออใครใคร
เปลี่ยนเลยยางเปลี่ยนยางเลยบ่หั่นน่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
เออยางเอาไว้ให้
ห้าสิบ
ค่าไปส่งเพิ่นก็ลบมาก็ตีน
เก่านะ พาไปส่งเพิ่นก็มาทางหลังอีกก็ไปเปลี่ยนห่านเก่านะอีก
อ
ห้าสิบอีกโอ้ยว่ะ
ื ม บ่มันยางนอกมันอยากเบิดน่ะบ่
จักแล้ว
คือ
แต่เฮิงน่ะลูกเอ้ย
คือไปห้อยอยู่
อืม
ยังเออยังมีห้อยอยู่
อืม
ยังมีอยู่ บ่ได้เบิดไปทางหลังเฮาเปลี่ยนบางใด
ย่างพายลานอยู่นำบัดนี้หมอลุยผู้เดียว
มาลุย ยังว่าไปทางใดก็ห่วงอยู่พุ่นน่ะก็ดี ก็สิว่าน่ะลุงอยู่นำ มันบ่ได้ฮู้แล้วว่าพ่อแม่ไปไสมันทันได้ตื่นมืดบ่นอนทางอื่นพุ
อืม มันไปนอนที่ไส
บอกว่าลุยว่าเฮาสิตัวคันเราถามว่าอีพ่ออีแม่อันไปไสไปเล่นเฮือนผู้สู้เด้อมาจังสิบ่อนหายมึง
อืม
ลุยคันว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปทางไกลย่านมันหายหายล้านน่ะนะ
อืม
ให้ตัวไปเล่นเฮือนผู้สู้ว่านี่นะ มันก็สิบ่หายดอกเออเออว่า
ผู้แม่ทั้งร่องทั้งส่งทั้งสินนั่นแหละใส่ <laughs> มันหนาว ขี่รถ
เย็นเลย
เย็นแท้ๆได้ตอนเช้านะอีหลีแหละอืม
มือแล้วขาดถุงมือแล้วว่าคันแม่นไปเถอะหนานี่สิซื้อถุงมือใส่ว่ะ
แต่เก่าแม่ยังบ่ลูกแต่ว่า
ก็แม่นแหละ เฮาก็ยังตื่นสวย มันหนาว
เห็น พวกโกเฮ็ดเฮ็ดที่ชังแหละอยู่ในโรงชีน
แล้วเกี่ยวข้าวก็ตื่นสี่โมงครึ่งคือเก่า เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่พาลูกแม่ก็ลุก
อืม
เราเคยลุกแต่เช้าหากแต่ว่าแปดโมงพวกแม่นอนบ่ได้เบิ่งหนังตอนดึกจักเทื่อ เบิ่งแต่หัวค่ำนอนแต่เว้นมื้อสี่โมงครึ่งพ่อใหญ่ลุกแล้วแล้วน่ะห่วยก็ลุกนำกันแล้วบัดนี้ว่ะ
เออ คงนอนตะเวนเนาะ อืม
แต่ละมื้อลุกเลย
นอนบ่หลับ
ลุกไปเฮ็ดหยังเพาะ
นอนบ่หลับ
มันนอนบ่หลับเลยลุกโลด ลุกไปหาเฮ็ดกอกๆไป
สองมื้อแล้วพวกแม่ไปฉีดยาอยู่อันนั้น
อยู่ไส
ยามติมินอยู่หั่นแหละอยู่ในบ้านศรีสว่างบ้าน
อ๋อสุขศาลาบ่
ติมินเมื่อยแม่น่ะไข้ ไข้ปั๊บสิเกี่ยวข้าวมาแต่เบิ่งลูกอยู่บ้านน้องยอมออกลูกนี่นะเป็นหวัดไข้เลยแม่น่ะไข้สามอาทิตย์
เออผู้หญิงหรือผู้ชายหลานน่ะ
นี่ ไปหอดมันออกแล้วเขาว่า
อืม <laughs>
หา สองหาสองโลหา
ช่องโลหะออกออกธรรมชาติออกเอง
ออกน้ำหมอเขาแล้ว มันก็นอนอยู่ข้างนอกคุณหมอไปนอนอยู่ข้างนอกเด้อบ่ออก
แม่บ่แม่นตอนผักผักเท่ามันแต่บ่แม่
<coughs> แล้วแล้ว มาตั้งแต่ผูกแขนนั่น
อืม
พ่อใหญ่วิทย์วันศิลป์ก็มาเด้อมื้ออื่นมันผูกแขนนั่นลูกสาวเด้อมันสิออกจากไฟแล้วก็มารับผู้ดีสิเมื่อเออเออ
อืม
ผู้ดีอัน อันอีลอยมันก็ไปเอาเท่ากับพ่อมันมาให้ แม่สิเมื่อบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อสิเอามากินอีกแล้วเท่านี่แซ่บบ่
อืมอืมอืม
แซ่บได้มันบ่ได้ผาดแล้วก็บ่ได้ขม
เออให้เขาเอามาหน่อยเด้อ
แม่ใหญ่แล้วสิเอามาของมันลูกกันง่อยปอดๆอยู่ในหนองน่ะเถียงเขาน่ะ
อืม
เดี๋ยวเห็นอยู่กับหนองน่ะนะ
เออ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  เออ เอามาเผื่อแม่
เอามาเผื่ออยู่ใช้ละคือว่าเอามาทั่วให้บ่ผู้ดีสิจงสิลาบเท่า
อืมสั่งแล้วได้บัดนี้ <laughs> เออถั่วปี
ทั่วขาดแต่มะเขือบัดนี้ผู้ดี
ทั้งถั่วปีทั้งมังหุงเอาให้เพิ่น
ฮะ มาเห็นต้นมะฮุ่งว่าขอเนี่ยเด้อ
โอ้ยคันอยากได้ก็
เอาหน่วยหนึงไปว่าเอาให้สองสามหน่วย
ใกล้ไปใกล้มาก็แวะเอา
ขอน้ำแม่อ้วนแล้วท่านเอาน้ำละจักเทื่อมื้อวันชินอีแม่เอาโลดแม่อ้วนว่ะไปอยู่แล้วก็บ่เห็นแม่อ้วน
อืม
บ่เห็นก็เอาโลดแม่อ้วนว่า เฮิงๆคืออยากกินตำมัน เขาไปขุดกระปูหน่อยมาใส่ ตำกับตำมะฮุ่งว่า
เออ ตำหุงกับปูน้อยกับปูดิบ
มันบ่ได้ชี้เข้าบ่ บ่สีขาวสองสอบหนึงนะ ไปหาแก่เอา
โหบ่ต้องปั่นข้าวบ่วุ่นๆอยู่
ได้รถเขามันอยู่นะ
อืม
รถเขาบ่เตี้ยตี้ออกมาน่ะแม่นบ่แม่ข้าวนี่บ่
เดี๋ยวเพิ่นไปปั่นซะก่อนแล้วเพิ่นจะได้กลับมาปั่น
เออได้จักสอบเนาะ
ว่าจะฮ้อนแค่นี้นะ
เอออ้าวได้มื้อนี้นะ
เบิ่งแหน่ฝนนั่นมันสิลงก็บ่จัก
เฮาว่าฝนสิตกมันมันครึมๆละแต่ว่านนี่นะครึมๆนี่นะ
จ้างก็บ่ตก
เบิ่งอยู่คือฝนสิตก
ได้ปลูกผักยังแน่เลยเดี๋ยวนี้
หอมป้อมกับมันมันตายหรือบ่แม่หอมป้อม
ออกแล้วบ่
ผักบัว
นี่นะ
ออกกับ
ออกทั่วในผักบอกผักบ่งบ่มีบ่ไม่ได้ปลูก
มันมันบ่อนปลูกเฮามันหอม
เอ้ยให้หน้า
เชมันบุ
คันว่าปลูกให้หน้าเจ้าก็เอาผ้าอ้อมเอาไงว่าน่ะถึงใช้ถุงยางโซ่
ไปขยายออกบ่ได้เฮ็ด
เอาซื้อในผักบ่งมาปลูก
ว่าจะมาเกี่ยวหญ้าก็ได้ไปปล่อยงัวกินบ่ อืม
อ่า <laughs>
ว่าพ่อใหญ่
เกี่ยวหญ้าคาบ่
มาเบิ่งหน้านี่เด้พอคำอ่อนนี่เราบอกเจ้าอยู่
อืมคายพี่น้องเล่นขึ้นมาเบิ่งลูกพร้อม คายขึ้นมาเรือนเฮาได้คายปั่นขาวเขานะเฮาอยู่ใต้เขา อัดประตูก่อน อืมคายคายคาย กลับไปใหม่พี่น้องเพิ่นมา แหว่นี่ละสิเมื่อละ แม่คายข่าวขึ้นมาเรือนเฮาพี่ได้แม่ คายข่าวเขาน่ะ เออเออ คายข่าวเขาลมมันส่งมาขึ้นไปเฮือนนะผู้
ห่วงล้านห่วงล้าน
อืม ป้าไปแต่เช้าผู้น้อยจนสิค่ำแหละ
ไปนอน
อืมคายข่าวอืม
เออค่อยว่า รถจักรอันนี้มันก็ไปบ่ได้
ใครใครไหนเอาลานไปนำ
ว่า
คายเขา
แล้วว่าคายมันฮอดพี่พ่อเพิ่นว่า
ฮอด
ฮอดฮอดนี่นะนี่
ฮอดแล้วลมมันจะบ่ใส่ลม
อืมลมมันส่ง
มาส่งมาบ่
มาก็เด้อนะ
ไปปกโลเด้อเออเออโชคดีโชคดี
ไปเด้อขอบคุณเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
โอ้เด้อ ขอบใจละลายของพวกนี้เด้อ
อะเด้อมาหงนี่
กับเอาสินเอาเสือให้แม่น่ะขอบใจละลาย
เราจะไปทุกทุกเครื่องเขา
ต้องให้ตลอดดอกเสือ
อืม
ไอ้บ่นุ่งตัวนั้นก็มันจะเสือแล้วเนี่ย
แต่ทุ่งใส่เครื่องคอยบ่ได้แหละ
นะ
จะได้ซักแท้ๆแหละ
<laughs>
โอ้ยมาคาดปุ้งก็ไง
ป้านางรถบักไกลๆฮะรถตะอุกนำเด้
ว่าโอเค
บ่ได้ไกลจักกิโลนี่นะ
จักแล้วปวดเบิดเอ็นคอ
<laughs>
ไปแล้ว
หน้าหอนหอนขาหอน
ไปขึ้นรถก็เย็นดอก โอ้คายเขามาหอดเฮาเว้ย วุ่นวุ่นๆอยู่ จักกิโลวะพี่น้อง แต่ไปสวรรค์ก็ยังหกเจ็ดสิบก็สิประมาณพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยหกเจ็ดสิบกิโลพุ่นแหละ เรือสิประมาณห้าสิบ เออสิสิประมาณห้าสิบห้าหกสิบนี่นะพี่น้องก็ไกลเติบแล้วเพราะว่า ไปสวรรค์ก็ อันนั้นแหละผัดไปซิโนมันก็ มันมีทางแยกเลยพี่น้องคันไปสวรรค์มันก็โค้ง แล้วก็ลัดซื่อไปแบบสี่เออสิประมาณ ห้าหกสิบนี่แหละ บ่ไกลก็ไกลเติบอยู่เด้ออืมคายเขาพี่น้อง อืมเขาปั่นเขา คายเขามาหอดเฮาแหละ พ่อใหญ่ผายพี่น้อง สุดท้ายก็ได้ลงไปถ่ายคลิปลาวพี่น้องแล้วก็พอดีเมื่อพอดี เพิ่นก็มาแวะพักป้าเคิงเติบพี่น้อง เพิ่นก็มาแวะพักผ่อนป้าเคิงเติบ ขี่รถไกลเด้ แล้วก็ พักผ่อนแล้วก็ตั้งจอบ แวะลิ้นพี่น้องไกลไปไกลมาก็แวะ ไปหามาแวะหั้นนะพี่น้อง ไปหามาแวะพ่อใหญ่ผายกับเมียเพิ่น ตากับยาย ไปเยี่ยมหลาน ไปทำงานไปเฮ็ดงานน้องน้ำหวาน ไปเฮ็ดงานอยู่เซโน เมืองอุทุมพรพี่น้อง มาวันนี้ก็จะได้อำลาพระจากกันเด้อพี่น้องเด้อจากอีเมลหยัง
เสื้อบ่กล้าบ่